เกมเริ่มแมนเชสเตอร์ซิตี้เป็นฝ่ายเคลียร์เปิดเกม โอ้โหดูทีมเวิร์คของทั้งคู่
โรนัลดินโญ่ กาก้า
คืนบอลมาที่กาก้า ไม่น่าโดนใบเหลืองแค่ฟรีคิกเท่านั้น
กาก้า
เขาเซฟได้สุดๆทำท่าจะเปิดบอล ไควอลเกอร์แย่งลูกกลับมาได้ครับ
เอนันเดส
ฟานบาสเทน โรนัลดินโญ่ถูกผู้รักษาประตูปัดออก โอ้โหลูกนี้เลือดเย็นจริงๆครับนิ่งยังกับภูเขาน้ำแข็ง
เหมือนเป็นการส่งบอลเข้าหาก้นตาข่ายยังไงอย่างนั้นเลยล่ะครับ
ลิเวอร์พูลขึ้นนำครับมาแล้วตามที่คาดไว้เลย เดอบรอย ยอดเยี่ยมมาก และตอนนี้กำลังจะเป็นเกมบุกของแมนเชสเตอร์ซิตี้
โรนัลดินโญ่
ฟานบาสเทน หยุดได้ดี เขามีโอกาสยิงจากลูกเตะมุมนี้แต่ก็พลาดไป
เกือบจะลงตัวตามที่ซ้อมมาแล้วนะครับ ผิดไปแค่จังหวะสุดท้ายเท่านั้น มัลดินี่ เนสตา โรนัลโด กุลิต
โอ้โหยิงลูกนี้ บอลออกจากเท้ามันเข้าเป้าชัดๆแต่ว่าไม่เข้ากรอบครับ
โรดรี
เดอบรอย เป็นจังหวะที่เข้าทำลายเกมอย่างหนักแน่น พาบอลบุกขึ้นหน้า เขาฝ่าไปได้หนึ่งคน
ฟานบัสเทน
หยุดดีมาก ผู้รักษาประตูจะออกบอลล่ะครับ ยิงได้เฉียบขาดเป็น
Fourth official has indicated at least three minutes of added time.
ประตูที่ยอดเยี่ยม ไฮคลาสจริงครับที่สร้างโอกาสและทำประตูได้ในจังหวะนี้
ก็เป็นลูกยิงที่เปี่ยมด้วยความเนียบเลยแหละครับในสถานการณ์ที่กดดันขนาดนี้
เรามาดูสกอร์อีกครั้ง ออกนำ สองศูนย์
เบร์นาโดซิลวา
จบครึ่งแรกสกอร์
Substitution taking place.
จะเป็นการเปลี่ยนตัว สองครั้ง
Going on the field is
Number thirty-four.
เชียร์ลูกเริ่มครึ่งหลังของลิเวอร์พูล
โรนัลโด โรนัลดินโญ่
เดอบรอย คืนบอลมาที่เควินเดอบรอย
โรดรี
โอ้โหยิงตรงตัวผู้รักษาประตูแล้วครับ มันอันตรายหรือว่าใครจะได้ครองบอลก่อน
เอ็มบัปเป้
โอ้เขาผ่านไปแล้วลูกนี้ได้ยิง
Substitution going on is
Number six.
มีโอกาสเปิดบอล
มัลดินี
เป็นลูกยิงที่คมกริบ บล็อกได้สุดยอด ผู้ตัดสินชี้ไปที่มุมธง
Substitution in progress. Going on now is
Number eleven.
นี่เป็นโอกาสอีกครั้งลูกนี้พุ่งปัดออกไปได้ ยิงได้เฉียบขาดเขาพยายามยิงตั้งแต่จังหวะแรกเลยครับ
พยายามจะทำเร็วไปหน่อยแหละครับเลยขาดความแม่นยำไป
เป็นการเลี้ยงผ่านที่คล่องแคล่วมาก ดูแล้วเขาไม่ค่อยเห็นด้วยเท่าไหร่นักแต่ว่าก็น่าจะล้ำจริงๆแหละครับ
ทีแรกนึกว่าจังหวะการจ่ายกับการวิ่งจะลงล็อกแล้วนะครับ แต่กองหลังก็ขยับได้ทันอยู่ดี เอนันเดส กุลิต
โอกาสมาถึงแล้ว ลิเวอร์พูลแย่งบอลกลับคืนมาได้ ชิงทุ่มเร็วขึ้นหน้า
Substitution on the field. Going on the field is
โรนัลดินโญ่
number eight.
โรนัลโด
ลูกนี้ได้ยิงผู้รักษาประตูยืนดักไว้ ได้เซฟได้ดี
Play has stopped for a substitution. Going on is number five.
เอร์นันเดส
มงสวยเลยครับ เป็นประตูที่ยอดเยี่ยม
โอ้โหเล่นได้ดีมากเป็นประตูที่ยอดเยี่ยม ดูกองหลังจ้องไปที่ศูนย์หน้าแล้วก็เข้าสกัด เป็นทีมนำที่ไม่ธรรมดาจริงครับพอนำแล้วพวกเขาสามารถพลิกเกมได้
เอ็มบัปเป้
เป็นลูกยิงที่คมกริบบอตรงตัวผู้รักษาประตู
The official has indicated at least three minutes of added time.
เมาดีนี่ เขามีโอกาสยิงจากลูกเตะมุมนี้แต่ก็พลาดไป
เกือบจะลงตัวตามที่ซ้อมมาแล้วนะครับ ผิดไปแค่จังหวะสุดท้ายเท่านั้น โรนัลโด
โอ้เขาผ่านไปแล้ว โอ้โหยิงลูกนี้เอ็มบัปเป้ทำประตูได้อย่างเฉียบขาดแล้วครับ เป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากสำหรับผู้รักษาประตู
นี่ถือเป็นประตูตอกย้ำเลยนะครับ กับการการันตีผู้ชนะในเกมนี้
ทิ้งห่างไปไกลสุดกู่ที่สี่ประตูต่อศูนย์ บางครั้งทีมก็ถูกคาดว่าจะเก็บ